อาจารย์เจ้าสัวลายมือจักรพรรดินะคะ วันนี้น้องคนนี้รับราชการนะคะ มาด้วยเรื่องของหน้าที่การงานเป็นหลักนะคะ ทำเสร็จหมาดๆเลย รู้สึกยังไงบ้างคะ เล่าให้เพื่อนๆฟัง เป็นวิทยาทานนิดนึง
รู้สึกเป็นโล่งๆโปร่งๆค่ะ แล้วก็มีเหมือน บาง
อันนี้ อันนี้ด้นสดนะคะ ไม่มีสคริปต์นะคะ พูดออกมาให้เพื่อนๆฟังเลยค่ะ
ค่ะ เป็นเหมือนรู้สึกเหมือนสบายค่ะ เป็นโล่งๆโปร่งๆไม่ได้รู้สึก มึนๆเหมือนตอนเดินเข้ามา <chuckles>
<laughs> มันเป็นยังไงตอนมึนๆ เราเรา
ตอนเดินเข้ามามัน
เออเราเล่าให้ฟังหน่อย
ก่อนที่จะมามาทำอะค่ะ
ค่ะ
มันอึนๆนะคะอาจารย์บอกไม่ถูกว่ารู้สึกยังไงเป็น
อืม
เป็นหนักอกหนักใจ
มันไม่เคลียร์
ค่ะ
อืม
มันหนักอก
ไม่รู้เนาะ อาจารย์ก็ไม่รู้หรอก อาจารย์แค่
มันหนักอกหนักใจบอกไม่ถูก
แค่ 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 แค่บอกว่า เอ๊ะ มันเป็นคำนี้หรือเปล่า เล่าความรู้สึกมาเลยค่ะ
อึนๆมึนๆนะคะก่อนที่จะมาทำ
อืม
มันรู้สึกเหมือนเรา เราอยู่กับ ลบๆเนกาทีฟกับกับเราเยอะอะค่ะ เหมือน เหมือนเจอแต่เนกาทีฟมาก่อนค่ะ ก็เลยรู้สึกเหมือน เหมือนท้อแท้
อืม
อย่างนี้ถูกไหม
จะ จะร้องไห้ละ เดี๋ยวอาจารย์ร้องตามนะ
<chuckles> เหมือน ค่ะเหมือน
คือมนุษย์เรามีทุกเรื่องแหละ แต่แค่ว่าเราจะเปิดรับมันหรือเปล่า ยิ่งทำอาชีพวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ มันไม่มีใครหัวเราะร่าเริงมาหาเราหรอกนอกจากคนบ้า ใช่ไหม คุณหมอซอยแน่
ค่ะ
คุณหมอซอยลูกฉันแน่ ลูกฉันเป็นอีหยัง มื้อใดพ่อใหญ่สิได้ออกจากโรงพยาบาล กินยาจั่งใด คือสกินบ่เซา มันจะมีแต่เนกาทีฟมา
ค่ะ ค่ะมันเหมือนเรารับแต่สิ่งลบๆค่ะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนด้วยค่ะอาจารย์ช่วงนี้มันก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่กับโรงพยาบาลกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยรู้สึก ไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่มันแบบเหมือนเป็นพลังงานแบบ
อยู่โรงพยาบาลก็พลังงานลบ
ดีๆค่ะ
กลับไปบ้านก็เจอ
เหมือนไม่ได้ดึงดูดสิ่งดีๆให้ตัวเองอะค่ะ
อืม
ก็ เหมือนบางทีเราก็ไปใส่ใจที่ที่ที่เหมือนอาจารย์ว่าที่ที่คนอื่นเยอะเกินไปลืมดูแลตัวเองค่ะ
อืม
ลืมว่า ลืมว่าพลังจิตเราก็ตก
ใช่
ค่ะ
มันอยู่ที่เราทั้งนั้น เราไม่ได้โลกสวย เราไม่ได้ดราม่า แต่เราอยู่อย่างเข้าใจ เขาเป็นแบบนั้นเราเข้าใจ คนไข้เป็นแบบนี้เราเข้าใจ งานแบบนี้เราเข้าใจ แล้วเราจะอยู่ยังไงอยู่ให้เป็น นี่คือการรักตัวเอง แต่ไม่ใช่รักตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร เราต้องกินข้าวเนาะ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโรงเรียนลูก ค่าขนมจิปาถะ ค่าสระผมนี่นั่นนู่น มันไม่มีอะไรได้มาฟรีนะคะ ทำงานประจำต้องแลกด้วยแรงงาน ต้องแลกด้วยสมอง ทำงานฟรีตั้งสามสิบวันน่ะ กว่าเงินเดือนจะออก ออกก็ไม่เต็มอีกเนาะ จากไม่นี่นู่นนั่น
ค่ะ <laughs> ติดลบ
อืม อาจารย์ถึงบอกว่ามันไม่มีอะไรได้มาฟรี ต้องเข้าใจ มันคือการลงทุนแลกเพื่อจะได้อะไรที่ดีกว่าเราก็ต้องทำ เพราะบางทีถ้าเราคิดดีทำดี จริงๆเราก็ใช่ แต่บางทีสิ่งที่คนอื่นให้เรามันก็ไม่ใช่ไง แล้วบางทีเราก็ไปเผลอรับเอา ชีวิตเราเลยเป็นแบบนี้ ดีไหม ถ้าเราไม่รับ แล้วเราจะรับเฉพาะเรื่องบวกๆแล้วชีวิตเราจะดีกว่านี้ เรายังมีลูกเนาะ มีตัวเรา เราแข็งแรง แม่สดใส แม่ร่าเริง ออกเวรมาก็พาลูกไปเที่ยวกินไอติม กินไอติมก็ต้องซื้อนะเว้ย ใช่ปะ
ค่ะ
เออ ไปนั่งห้องแอร์สเวนเซ่นก็อีกราคาหนึ่ง ไม่ใช่ไอติมหลอด ไอติมหลอดก็อร่อย แต่มันก็จะอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่ค่าใช้จ่าย
เออ มันมีทุกค่าแหละ ชีวิตเรามีค่า <laughs> จริงๆ ไม่ได้พูดตลกนะคะ ก็ถึงบอกว่าอยู่อย่างเข้าใจนะคะ คือมือนี้น้อง น้องจิตตกเยอะ แต่ แต่น้องเป็นคนมีบุญ คือน้องมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง หรือหลายท่านที่อุปการะเกื้อกูลเรา แต่อย่าลืมว่าเขาก็มีครอบครัวเนาะ เขาจะให้คำแนะนำ เราต้องไปปฏิบัติ อาจารย์ก็เป็นกัลยาณมิตรของหนูด้วยนะคะ อยู่ที่ว่าหนูจะนำคำที่อาจารย์บอกแล้วไปปฏิบัติยังไงมากกว่า ตรงนั้นสำคัญ ไม่มีใครทำอะไรแทนเราได้ นอกจากตัวเราเองนะคะ วันนี้ก็สู้เต็มที่นะคะ ในเรื่องที่ต้องการอาจารย์ให้พลังไปเยอะมาก เหมือนที่หนูรู้สึกแหละ มันเบาแต่มันหนัก คือ คือมันย้อนแย้งแต่มันเป็นความจริง <laughs> นะคะ มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้จริงๆ ตัวอาจารย์เองเหมือนกัน ทำไมบางทีอาจารย์มึนอึนเหมือนกัน แต่อาจารย์ไปภูเขา อาจารย์ไปไหว้พระอาจารย์ ติดตามเพจอาจารย์ก็จะไปไลฟ์สดตรงนั้นตรงนี้คือ นั่นคืออาจารย์เอาพลังงานลบออก แล้วอาจารย์นำพลังงานดีเข้านะคะ อาจารย์ก็ต้องหากุศโลบายเช่นกัน หนูก็เช่นกันนะคะ ทุกคนมีเวอร์ชันในการปฏิบัติแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เราอยากได้คือความสุขนะคะ สุขแบบไหนก็กลับไปถามตัวเรานะคะ อาจารย์ก็ขอเป็นสะพานบุญแล้วก็ขอส่งพลังจิตจิตตั้งต้นในการที่จะให้ลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ประสบแต่ความดีงามนะคะ เกิดจากจิตตั้งต้นภายในของเรานะคะ ถ้าเราดูแลพลังของเราได้ภายใน ดูแลจิตเราได้ ทุกอย่างมันจะง่ายและไวนะคะ ก็ขอให้หนูโชคดีในสิ่งที่หนูสมมาตรปรารถนาตั้งจิตไว้นะคะ อนุโมทนาสาธุแล้วก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนนะคะ มีอะไรฝากถึงคนที่สนใจศาสตร์นี้หรือเพื่อนๆที่ ที่ยังหาตัวช่วยไหมคะ ลองฝากเพื่อนๆตามเวอร์ชั่นของเราเลยค่ะ
คือตอนแรกอันนี้คือมามาเติมแล้วก็มาอัพใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
คือตอนแรกไม่ได้มาเพราะว่า เพราะว่าคิดว่าเป็นจริง แต่ว่าพอลอง พอลองได้ทำแล้วมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะค่ะ เหมือนเราจะ รับพลังงาน บวกบวกใส่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ มันก็เลยสามารถแก้ปัญหาได้เหมือนจะไม่ได้แต่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
แต่บางทีมัน อุ้ย มันได้แล้วเหรอ อุ้ย ทำไมมันไวจัง มันจะมี
ใช่ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นมาก็ให้คิดถึงลายมือนะคะ ขอบคุณเขา เขาเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ละแค่เรามองไม่เห็น เขาเป็นต้นไม้มงคล เป็นพลังงานบริสุทธิ์ ซึ่ง เราต้องเคลียร์พลังงานลบในตัวเราออกนะคะ ถึงจะเข้า หนูจะรู้เลยว่า อุ้ย ทำไมวันนี้แบบรู้สึกดีจังเลย มันก็ง่ายไปหมด นะคะ อาจารย์ก็อยากจะให้คนที่มานะพูดเยอะๆ เพราะว่า บางคนก็ได้รับพลังดีในเวอร์ชันที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งมันก็เป็นวิทยาทานให้กับทุกๆคน ว่า ส่วนมากก็มีแต่สายวิทย์นะที่มาหาอาจารย์ <laughs> เป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล เป็นอัยการ เป็นตำรวจเนาะ ก็เป็น น่ะ เราถึงบอกว่าพลังพวกนี้ถ้าใครเรียนสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ เราจะเรียนเรื่องพลังจิตด้วยนะ เรื่องอย่างหมอเขาก็จะเรียนเรื่องจิต ลอง ลอง ลองเข้าไปถามน้องหมอที่เขาเป็น extern ดู เขาก็จะเรียนเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีจริง มีจริง แต่เรามองไม่เห็นแค่นั้นเอง นะคะ ก็ขอบคุณในวิทยาทานครั้งนี้นะคะ กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ